พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ยี่สิบบาท ของคุณยาย เม็ดสวยๆเลยค่ะ เนี่ย เพราะว่ากระแสพริกกำลังแพงอยู่ ตอนนี้ก็ยังยังแพงอยู่แต่ว่าคุณยายเขาขายยี่สิบบาทเอง เยอะแยะเลย เนี่ยประมาณสองขีดมั้ง สองขีดหรือสามขีดอะประมาณนั้นนะ ยี่สิบบาท จะเอาไว้ตำส้มตำ เอาไว้ตำส้มตำ เอาไว้จำยำ หรือว่าจะเอาไว้ตำน้ำพริกก็ได้ ตำน้ำพริกกะปิตำได้ เพราะว่าพริกขี้นกไม่มี พริกขี้นกแพงมาก เนี่ย พริกไอพริกชี้ฟ้าเนี่ย ตำพริกกะปิก็ได้ อร่อย ตำพริกปลาร้าได้หมด เอาไปคั่วก่อนก็ได้ เอาไปคั่วแล้วก็มาตำ ตำน้ำพริกปลาร้านะ กินกับผักสดๆ โอ้ อร่อย เนี่ยนะคะ พริก เอ่อ ชี้ฟ้าแดงคุณยายค่ะ ยี่สิบบาท ช่วงนี้รู้สึกว่าถูกลงละพริก